เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
ซ้ำเติมแผลที่ยังไม่มีผลงานนะครับ คุณจุรินทร์ว่างั้น เปิดสายไปที่รองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญา อาจารย์พรชัยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณทราพงษ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อาจารย์ครับ คุณทักษิณรับแขกซีปึก สามสิบสอง ปีมาแล้ว อย่างคุณฮุนเซน สมเด็จฮุนเซน ถือเป็นการเคลื่อนไหวการเมืองไหมครับ หรือว่าเยี่ยมกันธรรมดาอาจารย์มองไงฮะ
คืออย่างนี้คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้
โอ้
ต้องการแสดงว่าตัวเองเนี่ยคือศูนย์กลางของจักรวาล
โอ้
มันจะพอเหมาะอะไรขนาดนั้นล่ะถูกไหมครับ
ฮะ
อยู่ดีๆเพิ่งออกมาเพิ่งพักโทษคุณสมเด็จฮุนเซนมาเยี่ยม
อืม
ที่นี่อย่างนี้คุณวพงศ์
ครับ
มองในแง่จิตวิทยา ท่านทักษิณเราเนี่ย มีปมด้อยเรื่องถูกปฏิวัติ
อืม
ปีสี่เก้า
โอ้อาจารย์อาจารย์
ท่านหมดอำนาจท่านยังนึกถึงว่าการที่ท่านหมดอำนาจเนี่ยเพราะทหาร
อ่า
เพราะการยึดอำนาจ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านได้โอกาสกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยคำว่าเลี้ยงหลานเนี่ยอย่าไปคิด
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์ทำไมถึงใช้คำว่าปมด้อย ฟังแล้วแปลกๆอาจารย์
อ้าว เป็นปมด้อยเพราะว่าตัวเองเนี่ยถูกยึดยึดยึดอำนาจไอ้เป็นเป็นจุดด้อยของตัวเองที่ที่มันมีความรู้สึกคับอกคับอกคับใจอยู่
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นปมด้อยเป็นปมแค้นดีกว่า
อ๋อ อาจารย์เข้าใจแล้ว
อ่าผมใช้คำว่าปมด้อยอาจจะผิด
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมใช้คำว่าปมแค้นดีกว่า
อ่า ฝังใจ ฝังใจ
เออเออปมฝังใจดีกว่า
อ่า ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นปมฝังใจเนี่ยคำว่ากลับมาเลี้ยงหลานเนี่ย ใครจะเชื่อก็เชื่อไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอฮุนเซนสมเด็จฮุนเซนมาปั๊บเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการแสดงตัวเองว่านี่คือ
ฮะ
ตัวจริงอำนาจจริงอยู่ที่ข้าพเจ้า
โอ้ อาจารย์แหมผมเขียนเรื่องหนึ่งประเทศสองนายก เดี๋ยว เดี๋ยวขอขีดไว้ก่อนอาจารย์อย่าเพิ่ง
มันมันไม่สองนายกนายกเดียว
นายกเดียว <laughs> นายกเดียวคือท่านนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ท่านนั้นโอ้อาจารย์น่ะ
ใช่อีกท่านหนึ่งจ่อยไปเลย
อาจารย์น่ะ
ไม่มีข่าวเลยตอนนี้
ขั้นนั่งรถ อี วี อยู่ นั่งรถไฟฟ้าอยู่เมื่อสักครู่เห็นอยู่นั่นหนึ่งเออ
เหรอ
แต่ไม่ไม่ค่อยคนค่อยพูดหรอก
โอ้โห
นั่งขับรถไฟฟ้าอยู่ แต่ว่าข่าวทุกคนโฟกัสที่นี่จริงๆอาจารย์ แล้วก็แหมนายกเดียวด้วยอาจารย์ไม่ใช่หนึ่งประเทศสองนายก
ใช่
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ พออาจารย์พูดเรื่องปมฝังใจปฏิวัติเนี่ย มันมีความอธิบายว่าการที่คุณทักษิณกลับมาเมืองไทยแล้วอยู่ชั้น สิบสี่ ไป หก เดือนเนี่ยนะครับ ความที่ตัวท่านเองอ่ะคิดว่าไม่ได้รับความยุติธรรมแต่แรก ดังนั้นการใช้สิทธิพิเศษเป็นสิ่งที่เจ้าตัวใช้ก็จะใช้ได้ เพราะว่าฉันไม่ได้รับความยุติธรรมแต่แรก อาจารย์คิดว่าอธิบายอย่างนี้พอไหวไหมฮะ
ชัดเจนเลย คือพูดง่ายๆคุณทักษิณเนี่ยพูดง่ายๆว่า ทุก การกระทำผิดของท่านเนี่ยท่านถูกกลั่นแกล้งโดยการปฏิวัติปีสี่เก้า
อืม
โดยคตส
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงท่านบอกท่านไม่ผิดอะไรเลยท่านต้องถูกระเหตุไปต่างประเทศสิบเจ็ดปีท่านถูกลงโทษโน่นนี่นั่นเนี่ย
อืม
โอ้ท่านมาเผชิญขนาดนี้ถือว่าท่านเสียไปมากแล้วนะ
ฮะ
อันนี้ท่านคิดนะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่อะไรกับ ท่านล่ะ จะอาจับว่าท่านอยู่เรือนจำได้ยังไงเนี่ยเมื่อท่านไม่ได้ทำผิดอะไรเลยท่านมายอมอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือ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 นเนี่ยถูกกักขังในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ถือว่าแย่แล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นในตัวท่านไม่ได้คิดนะว่าไอ้การนอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยชั้นสิบสี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านได้รับสิทธิพิเศษอะไร
อืม อืม ท่านคิดว่าท่านเสียสละแล้วเพราะว่าไม่ผิดแต่แรก
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอ้เอาสิ
ท่านท่านท่านยอมแล้วว่าเออ ข้าพเจ้าเนี่ยโดนขนาดนี้แล้วเนี่ยข้าพเจ้าต้องมาอยู่อย่างนี้อีก
อืม
ก็แย่แล้ว
ห้า
เพราะฉะนั้นนี่ท่านไม่ได้คิดว่าท่านได้รับอะไรพิเศษจากใครนะ
อืมอืมอาจารย์
เพราะท่านถูกกระทำมาเยอะ
ใช่ คือประเด็นอธิบายของอาจารย์พรชัยสำคัญมากคุณผู้ฟัง เพราะว่ามันทำให้หลายคนที่ไม่เข้าใจอ่ะ เข้าใจในมุมมองจากคุณทักษิณนะ คือไม่ใช่ว่าคุณทักษิณคิดแล้วถูกหรือผิดก่อน แต่ท่านแกคิดแบบนี้ ดังนั้นเราจะรู้กันว่าทำไมทำแบบนี้
อ่า
เพราะคิดแบบนี้ ทีนี้คิดแล้วถูกหรือผิด อันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปการเมืองไม่เป็นไรถูกไหมอาจารย์ แต่โอ้
ครับครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นการที่จะเคลื่อนไหวรับคุณฮุนเซน เออแล้วก็ตามมาต่อเนื่องหนึ่งประเทศสองนายกเชื่ออาจารย์พรชัยบอกว่านายกเดียว โอ้ยอาจารย์ มันก็เป็นเรื่องเดียวกันหมดสิฮะ
ก็ใช่ใช่เรื่องเดียวกันหมด
โอ้อืมแล้วมันจะไปยังไงต่ออาจารย์
คือถ้าเป็นนิยายเนี่ย อี พี หนึ่งเขาเขียนจบแล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นคนจะไปคาดว่าคุณทักษิณจะโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองอัยการสั่งฟ้องเนี่ย ผมคิดว่า โอกาสแทบจะไม่มีเลย
อืม อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณทักษิณถูกสั่งฟ้องโดยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยที่ทุกคนคาดคิดไว้นะ
ครับ
คุณทักษิณก็จะไม่กลับหรอก
อืม
เพราะฉะนั้นทุกเรื่องเนี่ยมันต้อง คุยกันจบแล้วล่ะ
ฮะ อาจารย์อันนี้ถามแบบการเมืองเลยนะ แล้วถ้าคุณทักษิณ ไปจับกับก้าวไกลตั้งรัฐบาลแล้วทิ้งฝั่งอำนาจเก่า อาจารย์มันมันก็ไม่มีอะไรประกันสิ เพราะว่าถ้าหนึ่งหนึ่งสองหลุดไปแล้วก็คุณทักษิณก็โปร่ง
คือคือคืออย่างนี้ ท่านไม่กล้าทำหรอก
อืม
เพราะว่าเมื่อตกการตกลงดีลคือดีลอะ
อือฮึ
การผิดดีลกันระหว่างนักเลงด้วยกันเนี่ยมันมันหมายถึงชีวิตนะ
โอ้ไม่ได้เรื่องใหญ่ อืมอืมฮึ
ถูกไหม เหมือนกับผมเนี่ยไปดีลกับนักเลงเนี่ยบอกอย่างนี้นะเขตใครเขตมันนู่นนี่นั่นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราไปจับมือไอ้ศัตรูของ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 กับนักเลงที่เราจับมือ
เขตนั้น อืม ครับ
ถูกไหมครับอีกคนก็ไม่ไว้ชีวิตเราอยู่แล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ย <coughs> การที่มันจบไอ้เรื่องต่างๆของคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องในแง่กฎหมายอย่างเดียวนะ
อืม
มันมีปัจจัยประเด็นอะไรมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
โอ้ อืม อาจารย์ใจนักเลงเนาะ คือใจนักเลงหมายถึงว่าสัญญาของนักเลง
ใช่ใช่
ด้วยกันมันยิ่งกว่ากฎหมาย
ถ้าใช้สัญญากันแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
เหมือนกับเราสัญญาอะไรไว้กับใครแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำไปตามนั้นแหละถึงจะไม่มีชะงักติดหลังแล้วคุณก็ต้องทำ
อือฮึ
มันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ห้าโอ้ อาจารย์อ่านไปในทิศทางประกอบกันหลายศาสตร์เหลือเกินอาจารย์ครับ <laughs> อาจารย์ทีนี้ทีนี้ ทีนี้เอ่อคุณทักษิณถ้าบอกว่าคำสำคัญคือคำสัญญานะอาจารย์หมายว่าสัญญาไปละต้องเดินทางนี้อ่ะก็เดินไปถ้าผิดบิดพลิ้วก็เดี๋ยววงการนักเลงถือผิดผีอ่ะเอาเราเรามองเราขีดเส้นพักคุณทักษิณไว้ก่อนไปดูที่คุณเศรษฐาทีนี้ผมก็เห็นภาพเอ่อคุณสมัครซ้อนคุณเศรษฐาขึ้นมาเลยอาจารย์
คือ คุณเศรษฐาเนี่ย ตอนเนี้ยนะครับ คือมันก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าไม่มีความสุขในการทำงานเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะตัวจริงกลับมาแล้ว
แหม่ แต่ก่อนหน้านี้อยู่อยู่ชั้นสิบสี่ก็เอาเข้าจริงก็ไม่ได้ต่างกันนะอาจารย์เพียงแต่รับแขกไม่ได้เท่านั้นนะตอนนี้รับแขกได้แล้วเป็นท่านฮุนเซน
ทีนี้ติด คือภาพยังไม่ชัด
โอ้
ไม่มีภาพชายคนนี้
โอ้ไม่เห็นตัวนี่นี่เห็นตัวแล้วลงหน้าหนึ่งทุกฉบับเออจริงอาจารย์นั่นไม่เห็นตัวนะเห็นเห็นแต่เข็นรถผ่านผ่านทางเดินโรงพยาบาลไปไกลๆโอ้อันนี้เห็นตัวนั่งแบบหน้านิ่งๆอยู่นะผมก็แซวท่านไปว่าท่านนั่นหน้านิ่งตลอดเวลานี่ก็พยายามจะอมยิ้มไม่ใช่หมายถึงว่าหุบยิ้มไม่พยายามจะยิ้มแต่ยิ้มยิ้มหน่อยๆตอนท่านฮุนเซนไปเยี่ยมเนี่ยอืมโอ้เห็นตัวละ
ไม่มีเห็นตัว ครับครับ คือคือท่านนิ่งเนี่ย
อืม
ดูแล้วน่ากลัวนะ
อ้าวโอ้
แต่ตอนที่ท่านคุยเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่นิ่งของท่านเนี่ยมัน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 เหมือนกับความรู้สึกผมเองนะคิดเอาเองนะ
ครับครับครับ
มันมันเหมือนกับมีความคับแค้นอยู่ในใจมากอะ
โอ้สงบสยบเคลื่อนไหว
กับสิ่งต่างๆที่เอ่อ อะไรสิ่งที่ท่านถูกกระทำไว้เมื่อสิบเจ็ดปีสิบแปดปีสิบเก้าปียี่สิบปีที่แล้ว
อืม
อย่าลืมนะว่าท่านถูกยึดทรัพย์ไปเท่าไหร่
อาจารย์ ครึ่งหนึ่งสามหมื่นกว่าล้านเบาๆเบาๆอาจารย์ถ้ามีเยอะกว่านั้นเยอะ
สามหมื่นกว่าล้าน เพราะฉะนั้นอะไรเนี่ย
<laughs> อาจารย์ ฮะ
มัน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 ฝังอ่ะแค้นฝังหุ่นอ่ะ
โอ้อาจารย์ลงบัญชีแค้นไว้กับใคร
ก็ถ้าสมมติในในในเงื่อนไขเนี่ยนะครับมันก็ต้องเป็นบัญชีแค้นที่ไว้กับผู้กระทำกับท่านอ่ะ
โอ้พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
ตอนนั้นใครอ่ะตอน ตอนนั้นใครอ่ะตอนปฏิวัติอ่ะ
บิ๊กบังบิ๊กบังอาจารย์
อ่านั่นละนั่นละ
บิ๊กบังท่านโอ้โหตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วออกกัน
ไม่ไม่ไม่แบบเป็นเป็นความเป็นเป็นเป็นความแค้นที่อาจจะไม่เป็นตัวบุคคลเนี่ย
อ๋อ
แต่เป็นภาพภาพรวมๆของของของปรากฏการณ์ที่มันมี
โอ้โอ้อาจารย์แต่ดูแล้วเนี่ยความใกล้ชิดกับกองทัพตลอดหกเดือนมาเนี้ยก็แทบจะไม่มีอะไรแบบคือคือออกมาคุณสุทิน คุณครูสุทินเนี่ยก็ออกมาอธิบายแทนกองทัพอย่างดิบดีด้วยซ้ำอาจารย์ครับ
เรื่องเรื่องอะไรครับเรื่อง
คุณสุทินกับกับกลาโหมอะฮะคือบทบาทของคุณสุทินที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนแรกที่เป็นผู้ชายที่เป็นเป็นเอกชนเป็นเป็นคนธรรมดาไม่มียศเนี่ย
คุณทักษิณเหรอ ครับครับครับ
ก่อนหน้านี้จะมีคุณชวนที่เป็นนายกมีคุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นนายกคุณสุทินเนี่ยไม่ได้เป็นใครอยู่ๆก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่ก็ทำบทบาทกับกลาโหมได้แบบ
ครับครับ
ละมุนละม่อมอะอาจารย์ไม่ได้ไปขัดใจอะไรกันทั้งสิ้นก็ไม่ได้เห็นถึงจะมีรอยร้าวอะไรระหว่างรัฐบาลนี้กับกับกลาโหมอาจารย์ครับ
อ๋อคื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 ออย่างนี้
กองทัพ อืม
เรื่อง ครูสุทินเนี่ย
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่า มันไม่ใช่นิ่มนะ แต่เป็นเรื่องของการ จำใจยอมอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นบทบาทของครูสุทินเนี่ยก็ก็ อยู่ในฐานะที่ด้อยกว่ากองทัพ
อ่าฮะฮะฮะ
แล้วก็ตรงนั้นเดี๋ยวจะมาโยงกับท่านทักษิณยังไง
อืม
ก็เราก็ต้องมองดูว่า ความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับ ท่านทักษิณเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีระยะห่างอยู่
อ๋อ
นะครับ
คือที่ว่ายกครูสุทินคุณสุทินขึ้นมาคลังแสงขึ้นมาเนี่ยคือตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีพระนามสกุลคลังแสงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็แน่นอนคุณทักษิณต้องเอาด้วยเขาถึงได้เป็นรัฐมนตรีถูกไหมอาจารย์อันนี้พูดกันตรงๆอ่ะทีนี้หมายความว่าบทบาทก็ออกมาไม่ได้ขัดแย้งทีนี้อาจารย์บอกว่ารอยแค้นฝังหุ่นที่จดไว้กับคนปฏิวัติแล้วเป็นถ้าพูดถึงหน่วยงานก็ต้องเป็นกองทัพพูดเราพูดกันตรงๆได้จ้ะนะแบบคนมีวุฒิภาวะเชิงวิชาการถ้าคุณทักษิณจดรอยแค้นนี้ไว้แล้วหน้านิ่งๆเหมือนกับ
ถูกครับ
มันทั้งทุกอย่างมันมันมันปั่นอยู่ปั่นป่วนอยู่ข้างในนะฮะเอ๊ะแต่ว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาโดยมีคุณสุทินเป็นตัวเชื่อมก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือความแค้นของท่านเนี่ยนะ
อืม
ความความเจ็บใจดีกว่า
อ่า
ความเจ็บใจของท่านเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของอำนาจ ท่านสูญเสียอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ท่านต้องการแสดงให้เห็นถึงว่าท่านกลับมาแล้วพร้อมที่จะมีอำนาจอย่างเดิมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นนายก
ก็คืออำนาจ
อันนี้ถึงถึงบอกมันเป็นปมในใจไง
เออ
ท่านอยู่ต่างประเทศแล้วท่านพูดเนี่ยท่านก็จะพูดในในลักษณะนี้ตลอด
ครับ
ปม การที่ท่านต้องถูก อะไร
ก็คือให้อ่าและอยู่ต่างประเทศยาวนาน
ปฏิวัติ ออกจากต่างประเทศ ท่านท่านถึงไปพูดที่เกาหลีไง
อืม
จำได้ไหมฮะ
จำได้อาจารย์ก็กลายเป็นคดีน่ะ
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันถึงโยงเข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยนะครับท่านเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าถึงจะอยู่อีกซีกหนึ่งของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยท่านก็ต้องเป็นหัว ของอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับเป็นหัวก็คือเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นตัวศูนย์กลางอำนาจนั่นแหละถึงแม้จะท่านจะไม่ได้เป็นนายกหรือจะไม่เป็นใครก็ตามเนี่ยเอาว่าความเป็นนายทักษิณก็เพียงพอแล้วล่ะสำหรับการที่เป็นผู้ที่มีอำนาจ
อือฮึ อืม
ก็เหมือนกับเขมรเนี่ยอำนาจจริงๆนะไม่ใช่อยู่ที่คุณมาเนต
อือฮึ ก็ยังอยู่ที่ท่านฮุนเซนสมเด็จฮุนเซนอืมอืมคุณพ่อก็บอกอืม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 
อยู่ อยู่ที่พ่ออยู่ อยู่ที่สมเด็จอยู่ ถูกไหมครับ
การเมืองหลังม่านเหรออาจารย์
ใช่การเมืองหลังม่านครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เมืองไทยเนี่ยมันก็เล่นการเมืองหลังม่านกันได้อยู่แล้ว
ฮะ
นะครับไม่จำเป็นว่าคนอยู่ในตำแหน่งเพราะฉะนั้นคนอยู่ในตำแหน่งเนี่ยเราเห็นเนี่ยว่าเป็นผู้มีอำนาจแต่อาจจะไม่เป็นผู้มีอำนาจก็ได้
อืม
นะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยคุณรัชพลลองนึกสิ คุณเศรษฐาในพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีอำนาจไหมล่ะ
แม่อาจารย์
อำนาจอยู่ที่
อืม
ลูกสาวถูกไหม
ห้า ก็จะเป็นโมเดลเหมือน คือคุณผู้ฟังอันนี้เราก็พูด ในลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เช่นตอนนั้นเนี่ยลุงตู่ตอนที่เป็นนายกนะครับ อันนี้ขออนุญาตเอ่ยนาม คือตอนนี้ท่านเป็นองคมนตรีเราพูดเชิงประวัติศาสตร์ที่ย้อนมาร่วมสมัยเนี่ย ลุงตู่ตอนนั้นเป็นนายก แต่หัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นลุงป้อม แล้วก็คุมเสียงในพรรค
ครับ
จะเห็นว่ามันมีปัญหาจริงๆ แล้วมันมีปัญหาเรื่องการยกมือยกไม้กันอยู่จริงๆ มัน มัน มันมีระยะห่างทั้งๆที่ลุงตู่กับลุงป้อม
ครับ ถูก
แสนจะเชื่อมกันเป็นพี่น้อง คือไม่ได้คานตามกันก็เหมือนคานตาม
ใช่ ครับครับ
เราก็คิดว่าอย่างนั้น ปรากฏว่าอำนาจมันไม่ใช่อย่างนั้น อาจารย์พูดคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาไม่ต่างจากโมเดลเดิมเลย และยังพูดคุณเศรษฐากับคุณสมัครย้อนกลับไป ก็คือ เอ่อ สสในพรรค ก็ไม่ได้ถูกคุณสมัครบงการได้เต็มที่ ดังนั้นก็เป็นนายกที่ ที่เก้าอี้ไม่มั่นคงว่างั้นเถอะอาจารย์
ขาลอย
ขาลอย โอ้
ครับ
อาจารย์แล้วแนะนำอะไรกับคุณเศรษฐาเข้าใจว่าท่านไม่ค่อยเก่งการเมืองซะด้วย
คือ ไม่รู้ท่านจะเชื่อผมเปล่านะ
อ่า อาจารย์ท่านคงฟังอยู่
แต่ถ้าผมเนี่ยกระซิบข้างหูท่านได้เนี่ย
ครับ อาจารย์อยากจะซิบข้างหูเลย
ผมจะบอกว่าให้ท่านเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด และต้องทำว่าตัวเองนี่คือเป็นศูนย์กลางอำนาจไม่ใช่คนที่อยู่บ้านจันทร์สองล่า
อืม
ท่านต้องทำให้ได้
เป็นตัวตัวเอง
ทีนี้คุณวรพงศ์อาจจะสงสัยว่าท่านจะทำได้ยังไงถูกไหม
อ่ะฮะ
เพราะว่า ท่านมาจากไหนใครๆก็รู้
ฮะ
คือพูดง่ายๆท่านต้อง เอ่อถ้าภาษาชาวบ้านนี่ก็ต้อง ไม่เชื่อฟังอ่ะ ไม่เชื่อฟังคนที่ตั้งท่านมา
อาจารย์ไม่เชื่อฟังสุดท้ายหลุดนะ คุณสมัครไง
คือท่านต้องไม่คิดเรื่องหลุด ท่านต้องคิดว่าการจากไปอย่างมีศักดิ์ศรี
อืม
การจากไปอย่างมีศักดิ์ศรีกับการหลุดมันจะแตกต่างกัน หลุดก็คือเขาไม่เอา
อือฮึ
ถ้าจากไปไปไปจากไปอย่างมีศักดิ์ศรีก็คือว่า ไปทั้งกรม ก็คือการยุบสภา
โอ้ยุบสภานี้เป็นไม้เด็ดของนายก
ใช่เพราะฉะนั้นท่านต้องเอาไม้เด็ดของท่านเนี่ยเก็บไว้แล้วเวลาทางนั้นจะมายังไงท่านต้องขู่ให้เลิกพูดเลิกมายุ่งกับผมถ้ายุ่งมากเนี่ยผม้เลิกเล่นแล้วนะยุบสภาเลย
โอ ยอาจารย์ ตอนนั้น ตอนนั้นคุณสมัครยังพลาด คือคุณสมัครเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองจะได้ตั้งกลับเข้ามา ปรากฏว่าคุณทักษิณไม่ตั้ง ตอนนั้นก็เป็นที่ทราบกัน
ครับ
แต่ถ้าคุณสมัครยุบสภาตอนนั้น เกมก็เปลี่ยนเหมือนกันเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย้
โอ
ท่านเศรษฐา ของพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ย ก็ยังมีอำนาจที่จะต่อรองได้นะ คือการยุบสภา
อืม ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเนี่ย เป็นตัวของตัวเองและเชื่อมั่นว่าความเป็นเศรษฐาเนี่ยท่านต้องอยู่กับร่องกับรอยอยู่ในฐานะผู้นำให้ประชาชนเลื่อมใสท่านเนี่ยมากกว่าคนที่อยู่บ้านจันทร์สองล่า
โอ้อาจารย์แหม่เนาะ
อันนี้ผมแนะนำท่านนะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเลย
ผ่านทางวิทยุเนี่ย
เข้าใจอาจารย์แต่ทีท่าที่คุณเศรษฐาแสดงออกเนี่ยเอาล่ะขัดข้องคับข้องกับความเป็นนายกบ้างอย่างเช่นการที่บอกว่าเอ๊ะอำนาจเนี่ยเหมือนกับตัวเองไม่ได้มี power อยู่จริงก็ขาด power เนี่ยนะ lack of power อย่างที่พูดไปวันก่อนที่มีงานงานเศรษฐกิจอะแล้วก็พูดเปรยขึ้นมาว่าเออดูเหมือนมีอำนาจแต่ไม่ได้มีอำนาจเนี่ยในขณะเดียวกัน ก็พูดถึงคุณคุณคุณทักษิณค่อนข้างเรียบร้อยคือหมายความว่าผมจะโง่นะถ้าผมไม่ไปขอคำแนะนำจากคุณทักษิณซึ่งเดี๋ยวคงจะมีไปเยี่ยมกัน ก็จะแสดงความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในทีแต่ก็ต้องมีความเป็นตัวตัวเองในทีอาจารย์อย่างนั้นหรือเปล่าฮะหรือไม่ครับ
ใช่ใช่คือคือต้องแยกความเป็นมิตรกับการทำงาน
โอ้ ฮ่า
ถ้าไม่ไปเอาความเป็นมิตรกับการทำงานรวมกันตัวท่านนั่นแหละ
โอ้อาจารย์แต่ว่าเอาเอาพูดกันตรงๆอำนาจอย่างคุณทักษิณก็สั่งการข้าราชการได้อาจารย์และเคยทำมาแล้วด้วย
คือคือ อย่าไปสนใจว่าท่านจะทำยังไงนะครับ
อืมอือฮึ
คือ ท่านเศรษฐาเนี่ยต้องทำอย่างเดียวก็คือ สร้างสภาวะผู้นำให้ได้ ส่วนคุณทักษิณจะทำอะไรไปสั่งอะไรใครก็เป็นเรื่องของท่านไอ้ข้าราชการคนไหนที่
ห้า
จะไปทำตามก็เป็นเรื่องของข้าราชการคนนั้น
ครับ
ตรงนี้ขอว่าคุณเศรษฐาเนี่ยก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแต่ถ้าอะไรผิดพลาดเกิดมาเนี่ยคุณเศรษฐาก็ต้องจัดการละ
ครับครับอาจารย์ทีนี้อันนั้นคือคุณเศรษฐาเป็นโจทย์ที่คุณเศรษฐาต้องแก้เป็นสมการที่นายกต้องแก้คุณเศรษฐาทวีสินต้องแก้ทีนี้สมการของคุณทักษิณคืออะไรอาจารย์หมายถึงว่า จุดผลักดันแรงขับดันคือถ้าบอกว่าแน่นอนมีความฝังใจ อยู่ข้างในในความไม่ยุติธรรมที่ตัวเองเข้าใจว่าอย่างนั้นดังนั้นการเสียสละไปถูกขังอยู่หกเดือนในในโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ยถือว่าตัวเองเสียสละแล้วเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ยุติธรรมกับตัวเองอ่าถูกกระทำทีนี้ท่านต้องการขับเคลื่อนอะไรต่อไปอาจารย์วันนี้ก็เจ็ดสิบเท่าไหร่เข้าไปแล้วอายุอานาม
ถูกกระทำ ถูกกระทำ คือ คำตอบไปได้ง่ายนิดเดียว
อืม
อี พี สุดท้ายเนี่ยลูกสาวท่านต้องเป็นนายก
โอ้ อี พี สุดท้าย
ใช่
อืม
แล้วก็
ลูกสาวต้องเป็นนายก
น้องปูต้องกลับบ้าน
โอ้
น้องปูต้องกลับบ้านจะเป็น อี พี ก่อนรองสุดท้ายหรืออาจจะเป็น อี พี หลังหลัง ลูกสาวท่านเป็นนายกอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะอยู่อีพี
หรือหรืออาจจะเป็นอี พีเดียวกันเลยคือคือลูกสาวเป็นนายกเรื่องปูกลับกลับบ้านด้วยมาด้วยกันในภาคเดียวกันเลย
อาอาจจะอย่างนั้นก็ได้แต่
เอ้ย
อี พี น้องปูกลับบ้านเนี่ยต้องมีแน่นอน
โอ้อาจารย์ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย อี พี นี้ก็ต้องหักเหลี่ยมเฉือนมุมโอ้ยหนักหรืออาจารย์ว่าง่ายทำยังไงถึงจะได้กลับบ้านอาจารย์มีวิธีไหม
คือถ้าดูบทบาทของท่านที่มีอยู่ตอนนี้ นะครับ ผมถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองจริงนะในในใน real politics
ครับ
นะครับเพราะท่านเป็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 นตัวแทนของซีก
ครับ
ฝั่งรัฐบาลเดิม
ครับ
เป็นตัวแทนเพื่อที่จะสู้กับพรรคก้าวไกล
อ่า
เพราะฉะนั้นอำนาจในการต่อรองที่ท่านเป็นตัวแทนของอีกซีกนึงเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจะมีอำนาจในการต่อรองในเรื่องต่างๆเยอะมาก
อืม
ในระหว่างเดินทาง
มีสถานภาพเชิงซ้อนคือหลายหลายบทบาทอืมอืม
ครับเพราะอีกพรรคหนึ่งเนี่ย พูดพูดตรงๆว่าสิ่งที่ <coughs> ว่าคนเขากลัวกันเนี่ยก็คือเรื่องความมั่นคงความอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาตัวมาที่จะเป็นตัวสกัดกั้นตัวป้องกันหรืออะไรอย่างนี้
ครับ
เมื่อท่านรับเสนอเป็นหน้าเสือมาแล้วเอาพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นข้อผูกมัดในการทำงานแล้วเนี่ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการต่อรองเรื่องต่างๆอะไรรายทางรายละเอียดเรื่องน้องปูกลับบ้านเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆ
อือฮึ อืม อืม
เป็นเรื่องเล็กๆเลยนะมันไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรเพราะสิ่งที่
เข้าใจ
คุณยิ่งลักษณ์โดนเนี่ยมันน้อยกว่าที่คุณทักษิณโดน
อืม ฮะฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เรื่องจำนำข้าวอะไรก็ศาลก็ยกไปแล้วบางเรื่องบางราว เรื่องอื่นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
อืม อืมอืมอืม
นะครับเรื่องคดีต่างๆน้อยกว่าท่านทักษิณนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาเนี่ยก็ไม่ยากก็แค่โมเดลเดียวกันก็ได้
อ่า ซึ่งเอาละเจ้าตัว
จะมาจะป่วยจะอะไรก็มาป่วยกันอีกทีก็ได้
อ่า <laughs> อาจารย์แหม
ใครจะว่ายังไงก็ว่ากันไปสิ
เออ มันเหมือนกันเอาคิดเอาคิดเหมือนกัน
จะสะเทือนอะไรล่ะ
คือหมายความว่า ถ้าคุณทักษิณโดนด้วยความไม่ยุติธรรม คุณปูก็ไม่ยุติธรรมเหมือนกันหมายถึงในมุมมองเขานะ
เหมือนกันเหมือนกันใช้ใช้ความความคิดในลักษณะเดียวกัน
อ่า
โลกะวัชชะจะติเตียนก็ติเตียนไปดิคนรักผมมีเนี่ยเยอะแยะ
เข้าใจ
คนรักคุณปูมีเยอะแยะ
เข้าใจ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะยากอะไรอ่ะ
ฮะ อาจารย์ ถ้าอาจารย์บอกว่า อี พี สุดท้ายคือ คือคุณน้อง คนเล็กเป็นนายก
ต้องเป็นนายก
คุณน้องสาวแท้ๆ กลับบ้าน แล้วเจ้าตัวล่ะอาจารย์
อ่าใช่อันนี้อีสองอีที
เออ เจ้าตัวเองล่ะอาจารย์ เจ้าตัวเอง เจ้าตัวเองก็ทำเพื่อน้องสาวกับ กับน้องลูกสาวคนเล็ก หรือเจ้าตัวเองต้องการอะไรไหม
คือ
ต้องการกลับมาเป็นนายกไหม
เจ้าตัวเนี่ย
ไม่เอา
ไม่ต้องการอะไรแล้วล่ะ เจ้าตัวเนี่ย
อืม
ถ้าอยู่เบื้องหลังแล้วก็สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตระกูล
ครับ
ก็
ก็ต้องทำ
ผมว่าน่าจะพอใจแล้วนะ
อ่า เข้าใจอาจารย์ เดิมพันใหญ่นะอาจารย์ไม่ใช่เดิมพันเล็กเลย อาจจะใหญ่ที่สุดเลย คือวันนี้ไม่ใช่เดิมพันเพราะตัวเองเลยอาจารย์ เดิมพันเพราะคนอื่น ยิ่งคนที่เรารักใหญ่มากนะ
ใช่ ใช่
โอ้
คนอื่นก็ไม่ใช่ใครนะ
เข้าใจไง คือ คือคนอื่นหมายความว่า
คือญาติโกโหติกาท่านทั้งนั้น
คนที่เรารักใช่ ก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขอาจารย์
ใช่ใช่
โอ้ เดิมพันใหญ่มาก คุณผู้ฟังคอยดู อี พี ต่อไป อาจารย์พรชัยจะกลับมาในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand